ອ່າ ໝູ່ເພື່ອນເຄີຍສົงสัยบ่เวลาเรากดสมัคร Google Play Store เนาะมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราไปสมัครพร้อมกันเบิ่งเนาะอ่ามันจะขึ้นว่าอ่าลักษณะนี้เนาะอ่าเวลาเรากดถัดไปเนาะมันจะขึ้นเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้เนาะให้เรากดออกแล้วกดเข้าไปที่ Play Store อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วไปที่อัปเดตเนาะหลังจากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าอ่า Google เอ่อผู้ให้บริการของ Google เนาะหรือว่า Google Service เนาะให้กดอัปเดตละหลังจากนั้นเนาะให้เราไปที่อ่า System หรือว่าระบบของอันน่ะ Android ตัวนี้ให้เรากดอัปเดตแล้วก็อ่า Google Partner เนาะหรือว่า Google Partner Setup ตัวนี้เราก็กดอัปเดตหลังจากนั้นหลังจากที่เรากดอัปเดตแล้วเนาะให้เรากดลงชื่อเข้าใช้หลังหลังจากนั้นกดสมัครทีนี้ให้เราไปสมัครชื่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเด้งออกมาครั้งหนึ่งเพราะว่ามันอัปเดตอ่าตัว Google Partner สำเร็จเนาะหลังจากนั้นกดสร้างบัญชีอีกครั้งหนึ่งอ่าพิมพ์หยังก็ได้เนาะชื่ออ่ากดถัดไปอ่าทีนี้มันจะได้แล้ว。